เจ๊ไฝมาแล้วจ้า วันนี้บอกเลยว่าวงการบันเทิงเอเชียสะเทือน เพราะเจ๊ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ หลิงหลิงคอง ตัวแม่แห่งซีรีส์ยูริ ที่ทำเอาแฟนๆทั่วโลกหลงรัก กลับมาทำให้โซเชียลระเบิดอีกแล้ว คือไม่ได้มาเล่นๆนะ แต่มาในชุดไทยเต็มยศ ทั้งห่มสไบทั้งชุดไทยพระราชนิยม จัดเต็มตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ความออร่าพุ่งแรง จนเจ๊เกือบกราบโทรศัพท์ บอกเลยว่าลุคนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่มันคือสง่างามมากแม่ แฟนคลับทั่วเอเชียกรี๊ดแบบไม่มีพัก เพราะไม่คิดว่าเราจะได้เห็นสาวลูกครึ่งจีนไทย ที่โด่งดังจากซีรีส์ยูริ กลับมาใส่ชุดไทย แล้วถ่ายทอดออกมาได้งามขนาดนี้ คือไม่ใช่ใส่เฉยๆนะลูก หลิงหลิงใส่แล้ว วิญญาณนางรำนางในราชสำนักสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเข้าสิง ไหล่แม่เอียงนิด สบายนิด มือแม่อ่อนช้อย แบบนางรำวังหลวง จนคอมเมนต์ล้นไอจีแบบขึ้นเทรนด์ในหลายประเทศพร้อมกัน แฟนๆต่างชาติถึงกับพูดว่า เราไม่เคยเห็นชุดไทยดูทรงพลังได้ขนาดนี้มาก่อนเลย เธอดูราวกับเป็นราชินีแห่งสยาม นี่แหละ ความงามระดับสากลของจริง แฟนไทยก็ไม่แพ้กันจ้า บางคนถึงกับพูดว่า หลิงหลิงทำให้คนทั่วโลกเห็นว่าชุดไทยไม่ได้เป็นแค่เครื่องแต่งกาย แต่คือศิลปะที่มีชีวิต โอ้ยพูดแล้วขนลุก คือภาพที่ปล่อยออกมา มันไม่ใช่แค่สวย แต่ตีความใหม่ให้ร่วมสมัย ยังคงความอ่อนหวานของชุดไทย แต่มีความแฟชั่นโมเดิร์นแฝงอยู่ เรียกได้ว่าทำให้ชุดไทยโกอินเตอร์อีกครั้ง เบื้องหลังความงามไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ จากแหล่งข่าววงใน เจ๊ไฝได้กลิ่นมาว่า การถ่ายแฟชั่นเซตนี้ หลิงหลิงวางคอนเซปต์เองทั้งหมด ตั้งแต่เลือกโทนสี ไปจนถึงช่างแต่งหน้าช่างทำผม เพราะอยากให้คนทั่วโลกเห็นความงามของวัฒนธรรมไทย และต้องการส่งสารว่าความงดงามไม่มีพรมแดน โอ้ยเจ๊ขอปรบมือให้รัวๆ ศิลปินระดับเอเชีย แต่ยังเคารพและหลงใหลในวัฒนธรรมไทยขนาดนี้ มันไม่ธรรมดาเลยลูกทำไมลุคนี้ถึงทรงพลังที่สุดแห่งปี หลายสำนักข่าวแฟชั่นในเอเชียออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลิงหลิงคองกลายเป็นหนึ่งในคนที่redefine ความงามของชุดไทย high fashion ระดับโลกได้แบบไม่หลุดจารีต ไม่ว่าจะเป็นผ้าสไบสีทองอ่อนที่แม่เลือก การประดับเครื่องถมเงินและทอง รวมถึงการโพสที่ดูสง่าแต่ยังเป็นธรรมชาติ คือความลงตัวระหว่างอดีตกับปัจจุบัน และที่สำคัญมันไม่ดูยืมของใครมาเลย คือหลิงหลิงเป็นตัวของตัวเองในชุดอย่างมีชั้นเชิง จนตอนนี้มีหลายแบรนด์ไทยต่อให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ชุดผ้าไทย และยังมีข่าวลือว่ารัฐบาลไทยเองก็อยากเชิญมาเป็นทูตวัฒนธรรมท่องเที่ยว โอ้ยปังขนาดนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วจะแม่ สะเทือนโซเชียล แฟนคลับแห่คอมเมนต์เป็นพันเอ๊ะขอพูดจากใจ หลิงหลิงคองไม่ได้เป็นแค่นักแสดง แต่วันนี้พิสูจน์แล้วว่า เธอคือสัญลักษณ์ของการเชื่อมโลกด้วยศิลปะ หนึ่งภาพของเธอทำให้คนทั้งโลกอยากรู้จักประเทศไทยมากขึ้น อยากรู้ว่าชุดไทยคืออะไร มีที่มาอย่างไร และทำให้เราภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเองมากกว่าเดิม เพราะงั้นเจ๊ไฝขอประกาศตรงนี้เลยค่ะว่า ลุคชุดไทยของหลิงหลิงคองคือหนึ่งในภาพจำแห่งปี 2025 ที่โลกต้องจารึก ถ้าใครยังไม่ได้เห็นภาพนะลูก รีบไปดูได้เลยใน IG หลิงหลิงคอง แล้วกลับมาคอมเมนต์บอกเจ๊หน่อยว่า ลุคไหนคือที่สุดในใจเธอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ไฝบันเทิงด้วยนะคะ เพราะที่นี่ข่าวบันเทิงไม่มีพัก ความแซ่บไม่มีหยุด เจ๊ไฝลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า